พระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นมกล้วยกับนมส้มอร่อย โดยรวมนะคะ สีของเนื้อพุดดิ้งทุกตัวเข้ากับแต่ละรส top ด้านบนของพุดดิ้งโอเคนะคะ ที่ว่าจะเนียนไม่เนียนมีน้ำเคลือบอยู่ก็จะเห็นว่ามีน้ำเคลือบอยู่ค่ะ ก็เป็นคำถามว่ามีน้ำเมื่อเปิดฝาถ้วยแล้วดมกลิ่นได้กลิ่นอะไรเป็นกลิ่นแรก ทุกกลิ่นหอมอย่างที่เป็น แต่ถ้าให้เดาว่ากลิ่นไหนคืออะไร กลิ่นที่ตอบได้ชัดๆ ก็จะเป็นนมชมพู ส้มแมนดาริน ชาไทย ส่วนที่ตอบไม่ชัดจะเป็นประมาณผลไม้หรือสมุนไพร เช่น สมุนไพรจีน ดอกเก๊กฮวย ลิ้นจี่ ส่วนหล่อฮังก้วยเป็นตัวเดียวที่เป็นสมุนไพรเราชัดมาก แต่ไม่ควรจะราดน้ำด้วยน้ำอะไรเลยไม่เข้ากัน เพราะมีความเป็นยาจีนความหอมของหล่อฮังก้วย กลิ่นหลักๆของทุกรสชาติก่อนเทน้ำราดเป็นนมด้านบนเนี่ยกลิ่นหลักชัดเจน ยกเว้นกลิ่นชาไทย เมื่อราดน้ำราดไปแล้ว ทั้งกลิ่นและรสทุกตัว drop ลง แต่ก็อร่อยขึ้น เช่นน้ำราดที่เป็นนมสด กลมกลืนกันมากขึ้น ความหวานมีความแตกต่างสำหรับพี่เชอริสพี่ผู้ชายอายุ 60 คนแรกเป็นคนทานปกติ จะบอกว่าหวานพอดี ส่วนน้องบีเป็นคนที่ทานหวานน้อย ก็จะบอกหวานน้อย ส่วนน้องเนี่ยเป็นคนทานจืด ก็จะบอกหวานหวานแต่ก็กำลังรับได้ยังรับได้ ความชัดของกลิ่นหอมหอมมากทุกตัว มีเฉพาะบางตัวที่บอกว่าเบา เช่น ชาไทย หรือตัวที่ไม่รู้จักเลย เช่น ลิ้นจี่ ก็จะบอกว่าเบา ส่วนรสความหวานของเนื้อพุดดิ้งแต่ละตัวเหมือนที่บอกไปแล้ว ความหวานของน้ำราดแต่ละตัวเนี่ยพอใส่ลงไปน้ำราดทำให้ตัวเนื้อพุดดิ้งหวานน้อยลง แล้วก็มีความกลมกล่อมมากขึ้น ตัวน้ำราดอย่างเดียวไม่ได้ชิม เมื่อกินพุดดิ้งพร้อมกับน้ำราดแล้ว แจ้งไม่ได้ว่าอะไรเป็นรสเด่นอะไรเป็นรสตาม รู้แต่ว่ามัน compatible มันเข้ากันมีความหวานลงตัวพอดี และเนื้อ texture ก็กำลังสวย เมื่อกินพุดดิ้งพร้อมน้ำราดแล้ว กินพร้อมกันอร่อยขึ้น แต่ที่ไม่เข้ากันเลยคือ เมื่อเอาซอสชาเขียวไปใส่กับพุดดิ้งรสชาติอื่นๆทานไม่อร่อยเลย มีความแปลกของกลิ่นและรส เพราะฉะนั้นชาเขียวซอสชาเขียวจะเหมาะกับเฉพาะนมโอ๊ตนมจืด นมพุดดิ้งชาเขียวเท่านั้นต้องไม่ข้ามความเป็นกลิ่น แต่ส่วนที่เป็นนมสดเนี่ยทุกตัวราดนมสดเข้ากันหมดยกเว้นหล่อฮังก้วย แล้วก็อีกตัวคือตัวน้ำราดกะทิไม่ค่อย recommend เพราะว่าไปเชิงขนมไทย ตัวน้ำราดกะทิกินเปล่าๆค่อนข้างหวานมาก เมื่อเอาลองมารวมกับที่เป็นนมโอ๊ตธรรมดา คิดว่าไม่เข้ากัน ไม่ประทับใจ ส่วนใหญ่ ผู้สังเกตการณ์ชอบที่เป็นรสส้มแมนดาริน รสนมกล้วย นมโอ๊ต ชาเขียว จบการ testing เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนคุณล่ะชอบความหวานแค่ไหนกัน เป็นคนทานหวานน้อยอยู่แล้วหรือทานจืดไปเลยอะไรก็อร่อย แนะนำกันมาได้นะคะ งั้นขอลองชิมทุกตัวอีกครั้งนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นหล่อฮังก๊วย ใส่นมไม่เข้ากันเหมือนที่ว่า งั้น เอานมออกค่ะ ถ้ากินหล่อฮังก๊วยธรรมดาค่ะ หวานนำหวานหล่อฮังก๊วยกลิ่นหล่อฮังก๊วยคนที่ชอบน้ำหล่อฮังก๊วยอันนี้จะเหมาะมากไม่ต้องราดอะไรเลยหวานพอดีค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ให้ทายว่าอะไร อันนี้คือน้ำราดเป็นนมสดค่ะ อร่อยอะค่ะ อร่อยด้วยความที่น้ำราดลงไปแล้วมันทำให้ชาไทยไม่หวานมากแล้วก็มีความเป็นน้ำเยอะ ทำให้ทานง่าย ผ่านค่ะตัวนี้หล่อฮังก๊วยผ่านนะคะ ไม่ต้องราดน้ำราด น้ำราดนมสด ส่วนชาไทยก็ผ่านค่ะ ยิ่งราดน้ำราดนมสดยิ่งอร่อย ตัวนี้ค่ะ ชานมชมพูเนาะ ชานมชมพู ราดด้วยนมสดอร่อย ผ่านค่ะชานมชมพูอร่อย ตัวนี้ล่ะตัวนี้ต้องเดาหน่อย น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยพอใส่ น้ำราดนมสดไปมันจะ drop ทำให้ไม่รู้ว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยอย่างชัดเจนแต่ถ้าทานเปล่าๆรู้ว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยอร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเก๊กฮวยกับหล่อฮังก๊วยเนี่ยควร จะอยู่กลุ่มเดียวกันไม่ต้องใส่ น้ำราดค่ะ อันนี้คิดว่าเป็นอะไรคะ อ๋ออันนี้ที่ลองราดน้ำกะทิ พอราดน้ำกะทิแล้ว ไม่อร่อยค่ะ ถ้านมกล้วยเนี่ยควรจะราดนมธรรมดาค่ะ Oh my gosh นมกล้วยหอมค่ะชัดเจน อร่อยใส่น้ำราดนมธรรมดาค่ะผ่าน ต่อไปตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้อะไร หอมมาแต่เดาไม่ถูก ตั้งไว้ก่อน อันนี้ชัดเจนค่ะหอมส้มแมนดารินค่ะ เพื่อนชอบใส่นมสดนะคะแต่ส่วนตัวไม่ชอบใส่ ส่วนตัวว่าถ้าเป็นรสส้มเนี่ยน่าจะเหมือนประเภทหล่อฮังก๊วยกับน้ำเก๊กฮวยคือไม่ต้องราดหอมเด่นชัดมากอร่อยอยู่แล้ว อันนี้ไว้ตรงกลางค่ะส้มแมนดารินคิดว่าอยากจะเทไปฝั่งที่ไม่ต้องราดน้ำแต่ของเพื่อนเนี่ยอยากจะไปอยู่ราดน้ำ ลองอีกสักตัวค่ะ ตัวนี้เป็นชาเขียว ชาเขียวมัทฉะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยซอสมัทฉะชาเขียวเข้าไปอีกเพิ่มความหอมค่ะ หอมค่ะ ชาเขียวแท้จากญี่ปุ่นเข้มข้น เจ้มจ้นจริงๆ ใส่นิดเดียวก็หอมหอม อร่อย มีความขมของซอสมัทฉะ มีความหวานกำลังดีของเนื้อพุดดิ้ง กลายเป็นหวานกลมกล่อมอะค่ะ มีขมนิดๆทำให้รู้ว่าเป็นชาเขียวมัทฉะแท้จากญี่ปุ่น ใช่เลย อร่อยมาก อร่อยมาก สุดท้ายนี่แหละเหลืออย่างเดียวคือชาลิ้นจี่ค่ะ กลิ่นเบามากจนไม่เหมือนลิ้นจี่ เดาไม่ถูก มันหอมๆเป็นดอกไม้เป็นผลไม้ค่ะ แต่พอรู้ว่าเป็นชาลิ้นจี่กินมันก็เป็นลิ้นจี่ค่ะ ใส่นมสดด้วยก็อร่อย อันนี้จะเป็นของนี้ค่ะ สรุปแล้วเนี่ย ถ้าแปดรสง่ายๆ ตามผู้สังเกตการณ์ที่ได้ชิมนะคะ มีความเห็นค่อนข้างตรงกันในสีของเนื้อพุดดิ้ง perfect ด้านบนของพุดดิ้งที่มีน้ำเคลือบอยู่เล็กน้อย perfect ปิดฝาถ้วยแล้วเปิดได้กลิ่นตามกลิ่นของแต่ละรส ยกเว้นบางกลิ่นที่บอกว่าไม่ชัด เช่น ลิ้นจี่ที่ไม่ชัด น้ำเก๊กฮวยที่ไม่ชัด แล้วก็สิ่งกลิ่นที่ชัดมากๆเลยคือหล่อฮังก๊วย ส้มแมนดาริน นมกล้วย นมชมพู ชาไทยค่ะ ความเนียนละมุน ลื่นคออร่อยเด้งดีค่ะ กลิ่นหลักกลิ่นรองกลิ่นหลักๆ ที่เป็นพุดดิ้งในถ้วยเนี่ยชัดเจน ยกเว้นตัวที่ไม่ชัดก็คือลิ้นจี่ค่ะ นมโอ๊ตมัทฉะค่ะ นมโอ๊ตมัทฉะตอนเปิดเนี่ยไม่ได้กลิ่นเป็นชาเขียวเท่าไหร่นะ แต่พอท็อปปิ้งด้วยน้ำซอสชาเขียวอร่อยอร่อยค่ะ ความหวานน้ำราดพอดีค่ะ ความหวานเนี่ยเป็นปัจเจกบุคคล ที่ท่านแรกผู้ชายชอบหวานพอดีเลย ส่วนน้องอายุ 35 นักกีฬานักบัญชีหวานทานได้พอดีเพราะเป็นคนหวานน้อย ส่วน MC ทุกอย่างหวานพอดีค่ะเพราะเป็นกินติดจืด ถ้าอยากทานหวานเมื่อไหร่ก็ทานพุดดิ้งนี้ถือว่าพอดีชื่นใจ กินพุดดิ้งพร้อมน้ำราดควรกินพร้อมกันหรือไม่เข้ากันเลย อย่างที่แจ้งที่เข้ากันมาก ๆ ก็จะเป็นประเภทนม เช่นพุดดิ้ง กล้วยหอม ชาไทย ส้มแมนดารินก็มีคนนับว่าเข้ากันมากและชอบมากโปรดมาก ลิ้นจี่ แล้วก็นมโอ๊ตชาเขียวมัทฉะก็ท็อปปิ้งด้วยนมสดอร่อย ส่วนที่คุณไม่ควรท็อปเลยก็เป็นพุดดิ้งเก๊กฮวยกับหล่อฮังก๊วยจบการรายงานเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ